เป็นประเด็นร้อนของเด็กชายวัย15 ขวบใช้คำว่า15 ขวบนะครับ น้องคชโยธีคัชโยธีอ่านแบบนี้นะครับคชโยธี คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเขาโด่งดังมากเนี่ยขอดูหน้าน้องหน่อยสินะที่ไปร่วมขึ้นเวทีกับ กลุ่มไทยภักดี แล้วก็ประกาศต่อสู้เคียงข้างกลุ่มไทยภักดีสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรีต่อไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับ คือตอนนี้เนี่ยผมอยากบอกคุณผู้ชมก่อนว่ามันมีเพจกับเฟซ ที่ตั้งขึ้นมาปลอมของน้องคชโยธีเนี่ยนะฮะที่ปลอมเนี่ยเยอะมาก เดี๋ยวให้ทีมงานเลื่อนภาพไปเรื่อยๆไปดูที่น้องเขาโพสต์ก็ได้คชโยธีเนี่ยนะครับ ไปดูที่น้องเขาโพสต์ก็ได้ นะ แล้วก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนว่าชื่อเฟซของเขาเนี่ยคือชื่ออะไรอยู่ตรงนี้ เนี่ยคือชื่อจริงโปรไฟล์จะเป็นแบบนี้ชื่อว่าคชโยธีเว้นวรรคทีหนึ่งแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นของเขาเกมแล้วก็เว้นวรรคทีหนึ่งเฉียบแหลมอันนี้คือเฟซจริงนะครับ ไอ้ที่คุณผู้ชมไปเห็นว่าคชโยธีเฉียบแหลมไม่มีคำว่าเกมเนี่ยอันนั้นของปลอมนะ คือตอนนี้เนี่ย เราก็ต้อง มีวิจารณญาณนะครับในการรู้ว่าเฟซไหนจริงเฟซไหนปลอมคือตอนนี้โดนทั้งสองฝ่ายนะ ฝ่ายนักศึกษาก็โดนปลอมเฟซเยอะ ฝ่ายแบบคุณคชโยธีเนี่ยก็โดนปลอมเฟซเยอะ แล้วพี่น้องประชาชนดันไปเชื่อ เฟซหรือว่าเพจปลอมเนี่ยผมว่า เราก็ต้องทบทวนตัวเองนะถ้าเราไปเชื่ออะไรปลอมๆอ่ะ นะครับ จะวิพากษ์วิจารณ์อะไรเนี่ยก็ขอให้ติดตามของจริงแล้วกัน นี่ฮะ ล่าสุดเราต้องใช้หัวข้อนี้เลยนะคชโยธีตัวปลอมโผล่ตัวจริงออกมาโต้ยืนหยัดเผด็จการจงเจริญ <laughs> คุณคชโยธีที่เขาไปไลฟ์แล้วก็มีคลิปบอกว่าเผด็จการจงเจริญประชาธิปไตยจงพินาศเผด็จการจงเจริญประชาธิปไตยจงพินาศเนี่ย เขาออกมาแก้ตัวนะไม่ใช่ออกมาแก้ตัวเขาออกมาชี้แจงว่า ไอ้ที่เขาบอกว่าเผด็จการจงเจริญเพราะเขาย้อนกลับไง คุณบอกว่าเผด็จการจงพินาศแต่เผด็จการจงเจริญเพราะไม่ใช่เผด็จการโว้ยเขาเลือกตั้ง โดยพวกแต่พวกคุณบอกว่าเป็นเผด็จการผมก็แค่ออกมาปกป้องพลเอกประยุทธ์เพราะเขาไม่ใช่เผด็จการแต่คุณอยากบอกว่าเขาเป็นเผด็จการ ผมก็เลยโต้กลับไงว่าเผด็จการจงเจริญผมผิดตรงไหนคุณกลัวใช่ไหมล่ะเผด็จการไม่มีจริง ประชาธิปไตยจอมปลอมจงพินาศคิดว่าประชาธิปไตยที่ไหน ได้แก๊งล้มสถาบันประชาธิปไตยจริงเขาไม่ต้อง ไม่ล่มสถาบันเขาต้องมีเหตุผลไงครับ นะอันนี้เป็นโพสต์ที่หนึ่ง ผมอ่านข่าวน้องคชโยธีนี่ยากมากเลยคือน้องเขียนภาษาไทยแปลกๆอ่ะ นะ ติดต่อคุณลิลลี่ด่วนนะแบบนี้เนี่ยนะครับ น้องคชโยธี คือติดต่อพี่ลิลลี่หน่อยนะครับคุณลิลลี่ถ้าฟังอยู่นี่นะครับ มันเป็นความจำเป็นนะน้องนะคือน้องคชโยธีเนี่ยตอนนี้กลายเป็นคนที่มีชื่อเสียงละเวลาโพสต์อะไรออกไปเนี่ยมันก็จะมีน้องๆหนูๆเยาวชนเขาอ่านอยู่การใช้ภาษาไทยที่ถูกต้องเนี่ยนะน้องนะ มันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาสถาบันชาตินะ เข้าใจป่ะ คือเวลาเราไปพูดโครมโครมโครมเนี่ยว่าเรารักชาติเนี่ย ส่วนหนึ่งของชาติเนี่ยคืออะไร มีหลายองค์ประกอบหนึ่งในนั้นคือภาษานะครับ ถ้าเราเล่นเขียนภาษาไทยแบบนี้เวลาเราพูดว่าเรารักชาติเนี่ยมันฟังดูแปลงๆต้องฝึกครับน้องนะอันนี้ขอส่วนตัวนิดหนึ่งนั่นเป็นภาษาเขียน ภาษาพูดก็เช่นเดียวกัน ภาษาพูดต้องติดต่อครูอะไรดีคุณผู้ชมครับครูลิลลี่ก็ยังได้อยู่อะ ทั้งพูดทั้งเขียนภาษาไทยเนี่ยนะครูลิลลี่ยังได้อยู่ นะติดต่อหน่อยหรือว่าครูลิลลี่ถ้าใครจะแชร์ออกไปได้เนี่ยแชร์ไปหน่อยนะครับแล้วมาสอนน้องหน่อย ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องเอามาล้อกันนะคือน้องอายุ15จริงๆก็ควรเขียนภาษาไทยกับพูดภาษาไทยได้ชัดกว่านี้ไอ้ตะลิติดติดอะไรแบบนี้มันไม่ควรมีนะครับหรืออาจจะตื่นเวที คือ อายุ15จริงๆมันควรใช้ภาษาไทยได้ดีกว่านี้แต่เอาละมันไม่ใช่เรื่องที่จะมาบูลลี่กันแต่เราต้องบอกว่าเฮ้ยไปเรียนเพิ่มไง นะตอนนี้ดังแล้วไง ครูลิลลี่นะ พูดอ่านเขียน นะนี่ผมอ่านข่าวที่น้องโพสต์เนี่ย นี่ผมแปลงเลยนะเนี่ย ยังอ่านติดๆขัดๆอีกเลยนะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือคุณคชโยธีบอกว่าผมเป็นแค่พันธมิตรไทยภักดีเป็นแนวร่วมที่มีความคิดเหมือนกันผมเป็นแกนนำเยาวชนช่วยชาติและเป็นผู้ประสานงานพันธมิตรนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยอ๋อเขากำลังจะบอกว่าเขาไม่ใช่กลุ่มไทยภักดี คือมันมีข่าวว่าหมอวรงค์บอกว่าคชโยธีเนี่ยไม่ใช่ไทยภักดีเป็นแค่คนมาร่วมเท่านั้น เขายังบอกต่อนะฮะว่าเร็วๆนี้เจอกันเว็บเยาวชนช่วยชาติและเสื้อเยาวชนช่วยชาติผมไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้งไทยภักดีนะครับโปรดเข้าใจผมเป็นแค่สมาชิกพันธมิตรของไทยภักดีและผมได้ประกาศผ่านไมค์ไปวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้ว ผิดทุกคำนี่ถ้าผมเป็นครูภาษาไทยผมจะเรียกมาตีมือเลยนะเนี่ยเขียนภาษาไทยเนี่ยนะ คืออย่าไปใช้ภาษาไทยขนาดนี้เลยครับน้องนะต้องฝึกครับ คือ ภาษาไทยเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันชาตินะถ้าเราใช้ภาษาไทยสักขนาดนั้นเนี่ย น้องเขาเป็นพม่า ไม่จริงมั้งครับคือมันมีคนเอาไปโพสต์ไงว่าน้องเป็นนู่นเป็นนี่พูดถึงขนาดที่ว่าเกี่ยวกับโรฮิงญาเป็นพม่าเนี่ยคชโยธีเขาชี้แจงในเฟซเขานะที่ผมไปดูนะอันนี้ผมไม่รู้นะ เขาชี้แจงในเฟซว่าเขาไม่ได้เป็นพม่านะลาวเขาก็ไม่ได้เป็นนะ อันนี้เขาที่เขาโพสต์นะ อันที่เขาโพสต์ คือเขายังด่าทีวีช่องหนึ่งอยู่เลยที่ไปนำเสนอว่าเขาเป็นพม่าเอางี้ดีกว่า คืออย่างนี้คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับน้องเขาเนี่ยนะเข้าไปที่เฟซเมื่อกี้นะคชโยธีเกมเฉียบแหลมนะ ชื่ออื่นเนี่ยปลอมหมดนะ คือผมเราเป็นห่วงจริงๆเวลาเราไปดูอะไรจากเพจปลอมๆอ่ะนะครับ นะ เนี่ยน้องก็เป็นพม่าน้องก็ปฏิเสธนะน้องเขาไม่ได้เป็นนะ น้องก็ปฏิเสธนะ แต่เขามีปัญหาในการใช้ภาษาไทยจริงๆนะ ต้องปรึกษาคุณลิลลี่ นะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ